สบายดีป้าลุง
กินข้าว กินข้าวพี่น้อง เห็นอยู่บ่ล่ะ กินแต่ของกินเก่านี่ซะก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ฟ้าวเฮ็ดมันกบมา ค้างไว้หั่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ยังมีแนวกินอยู่พี่น้องเอ้ย กินหยังก็กินไป สบายดีพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน เด้อกินข้าว อันนี้ก็ของกินนั่น ป้าเพิ่น ย่าเพิ่นแบ่งมาให้อย่างละน้อย นี่บ่าวเต้เพิ่นเอามา อ้นเอาเข้าตู้ไว้พี่น้องเอ้ย เอาไว้กิน เอาหาตอนมาลูก อ่อม มีอัน FC คอมเมนต์มาเรื่องมะขามดองเนาะ เพิ่นสิบอกสูตรให้อ้นไปเอา วันน้องทองไปเอา คันเอานั่น คันเล็กดำหน่อยเฮาก็กล้าอยู่พี่น้อง คันเอาหลายเฮาก็บ่กล้า เพราะมันเป็นของเพิ่นนะพี่น้องเด้อ เฮาไปเอาซ้ำมากินส้มใส่ต้มใส่แซวนี่ได้อยู่ ดำเล็กดำน้อย เฮาบ่ฮู้ว่าเจ้าของเขาอยู่ไส กินข้าวเด้อออโต้เด้อ ออโต้นอนพี่น้องเอ้ย เพราะว่ากลางเว็นบ่นอน มีแต่นอนหลังแลง
นอนกลางแลงอยู่
แม่บอกหลายเทื่อแล้ว ยับออกนะลูก ยับออกอีก ใกล้พวกเวลากินแล้วบ่ให้เฮ็ด ตอนนี้หาแม่บอกว่าบ่ให้ทุ่มนะ บางทีมันบ่ถึกจานเจ้านี่ มันไปพ่งถึกแนวอยากแนวกินพวก เวลากินนำมันป้านำลุงผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ กินนำพ่อนำแม่ก็เฮียนเฮ็ด มันจึงเป็น มันจึงฮู้ไว ถ้าไปเฮียนเฮ็ดแต่นำแขกนำคนก็บ่เฮ็ด เฮ็ดนำพ่อนำแม่ก็เฮ็ดลูกเอ้ย ป้าลุงเพิ่นเบิ่งเจ้า อ่อมพี่น้อง อันนี้ค่ะ อ่อมซี้น ถ้าสิเฮ็ดอันอั่วกบผัก อันนี้ผัดสิบ่มีไผกินไปแฮงหลายมื้อไปมันสิเสียพี่น้อง เสียดาย อ่อมขี้เหล็กก็เสียดาย อ้นเอาใส่เกลือเด้อพี่น้องเด้อ มันอยากจาง อ้นก็เลยใส่เกลือ มันก็เลยขะล่นอยู่พี่น้อง มันทั่วถึง ผัดดอกกะหล่ำ ครูเจ้าก็มาบ่บอล
มา
โอ้
มาก็ตอนเช้าตอนแลงบ่มา มาก็ตอนเช้า
ตั้งใจเรียนอยู่บ่ หึ ออโต้ก็กินยาอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นหวัดขี้มูกย้อยนั่นแหละ ยังบ่เซา เห็นบ่ บีบน้ำให้แม่กินหน่อยเด้อ กินขั่วดอกกะหล่ำเลยพี่น้องเอ้ย กับอ่อมเลย บ่ป้ากับย่าแล้วเพิ่นแบ่งมาให้ ตักมาให้ ตักข้าวให้แน่ ข้าวประมาณ 10 โลนี่แหละ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย